ส่วน ประเด็นที่เชียงใหม่ที่คุณทักษิณเนี่ยให้สัมภาษณ์ประเด็นการเมืองเพียบเลยวันนี้นะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการไปออกรอบตีกอล์ฟ
อา
ท่านผู้ชมคงเห็นภาพข่าวนะ
ที่ปทุมที่ปทุม
ไปตีกอล์ฟมีคุณอนุทินนะมีคุณสารัตน์รัตนาวดี
ค่ะ
นะไปด้วย
มีคุณทักษิณด้วย
นี่นะเอ๊ะประเด็นนี้ไปคุยอะไรกันไปเคลียร์อะไรกันนะก่อนหน้านี้เห็นบอกภูมิใจไทยเนี่ยรอไวไปนิดนึงนะแล้วก่อนหน้านี้มีลูกพรรคเพื่อไทยบอกว่ามีใครเป็นอีองอีแอบนะ ล่าสุดวันนี้นายทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์ประเด็นเรื่องการไปตีกอล์ฟออกรอบ
เมื่อวานเนี่ยเป็น เชิญไปไม่มีนักการเมือง
นะ
แต่คุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นเพื่อนคุณสารัตมา 20
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่า อันนั้นไปตีกอล์ฟก็สนุกดี
วันนะครับ
นะแล้วไป
แล้วก็เลยไป
เพื่อ
ว่า
เคลียร์ใจ
มีนักการเมือง
สยบรอยร้าวหรือไม่นะเดี๋ยวลองฟังจากปากของนายทักษิณชินวัตรนะ
สื่อก็ลงเป็นการ
ตีกอล์ฟสนุกไหมครับ
สนุกดีครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ตีโดนบ้างไม่โดนบ้าง
รอบเมื่อวานนี้เป็นรอบพิเศษเลยไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเป็นเรื่องที่ คุณสารัตเชิญไปไม่มีนักการเมืองแต่คุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นเพื่อนคุณสารัตมา20 กว่าปีก็เลยชวนในฐานะเพื่อน แล้วก็เลยไปปรากฏว่า ไม่มีนักการเมืองแต่มีประเด็นการเมืองเยอะเลย สื่อส่งรูปไปสื่อก็ลงเป็นการเมืองไปหมดจริงไม่มีอะไร
ก็เลยได้เป็นกลางตัวกลางสมชื่อ
เคลียร์ใจ
ก็ไม่รู้มันซ้ายขวาหรือเปล่า
เคลียร์ใจกับคุณอนุทินยังไงบ้าง
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์เลย ก็กติกาง่ายนิดเดียว คนเราเวลาอยู่ร่วมกันก็เคารพซึ่งกันและกันจบ
คือนักข่าวถามเมื่อกี้ว่าคุณสารัตน์เนี่ย
ขิงแข่ง
เป็นคนกลางสมชื่อหรือเปล่าคือชื่อเล่นชื่อกลาง
อ
เมื่อืกี้คุณทักษิณเลยบอกไม่รู้เขาซ้ายขวาหรือเปล่าไม่รู้
ม
นะแล้วมีอะไรต้องเคลียร์ไหมไม่มีอะไรต้องเคลียร์กติกาคืออยู่ร่วมกันต้องเคารพซึ่งกันและกัน นักข่าวเลยซักต่อ ที่ผ่านมามีการตีความว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยอาจจะไม่ลงรอยกันหลายเรื่อง นายทักษิณชินวัตรว่ายังไง
ควรจะ
แต่ที่ผ่านมาก็เหมือนหลายคนตีความว่าอาจจะไม่ลงรอยกันหลาย ๆ เรื่องระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอะ
ก็เท่าที่ดูก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก แต่เป็นเรื่องธรรมดา ลิ้นกับฟันบางทีก็กัดโดนกันบ้างธรรมดา
เมื่อวานร้องเพลงคนไม่สำคัญ
เป็นเพลงเก่งผม ร้องมานานแล้วไม่รู้นึกเพลงเก่าใหม่ๆไม่ออกมีแต่เพลงเก่าๆคนโบราณ
เหมือนเคลียร์กันแล้วหลังจากนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมคะรัฐบาล
ไม่น่าจะมีอะไรฮะเพราะว่าคุณอนุทินกับนายกก็ทำงานด้วยกันได้ดีนะ
นี่นะไม่น่ามีอะไรเป็นเรื่องธรรมดาลิ้นกับฟันกัดโดนกันบ้าง
ก็เท่าที่ดูก็ไม่
นะ แล้วก็รัฐบาลก็ไม่น่ามีปัญหา
แต่เป็นเรื่อง
นายกแพทองธารก็ทำงานกับนายอนุทินได้
กัดโดนกันบ้าง
ค่ะ
นี่คือคำพูดจากปากคุณทักษิณวันนี้นะแล้วก็นักข่าวแล้วก็ที่พูดบางช่วงว่าที่ร้องเพลงเพลงคนไม่สำคัญ
ก็ไม่
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ค่ะ
นะเพราะว่าอะไรมีภาพบรรยากาศนี่ การร้องเพลงนะแล้วก็มี คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นคนเล่นดนตรี
ค่ะ
อยู่ข้างหลังเห็นไหม แล้วเพลงที่เลือกร้องคือเพลงนี้ นี่ ยังไงเห็นไหมนักดนตรีกิติมศักดิ์อยู่ข้างบน
อ๋อ ค่ะ
นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คุณอนุทินและคุณแพทองธารทำงานด้วยกันได้
ค่ะ
นะไม่ได้มีความหมายอะไรที่ร้องเพลงคนไม่สำคัญ
อ๋อ
เป็นเพลงเก่าเป็นคนเก่าก็ร้องเพลงเก่าๆได้เพลงใหม่ๆไม่รู้จัก แล้วนอกจากนี้นักข่าวไปถามแพทองธารชินวัตร วันนี้
จริงคุณพ่อ
ยืนยันว่า
รู้จักกันมาเป็น 20 กว่า
นะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปัญหากันจริงๆนะ
ท่านก็เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็
ถือว่าเป็นการสยบข่าวลือเลยไหมคะเพราะดูเหมือนกับว่าข่าวลือแรงมากว่าภูมิใจไทยจะไม่ได้อยู่ร่วมรัฐบาลด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วเราพอสยบได้ไหมคะ ก็ไม่ได้มีอะไร
ถือว่าเป็นการสยบข่าวลือเลย
ก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ว่า
ทีนี้ประเด็น
ไทยจะไม่อยู่ร่วมรัฐบาล
ที่มีการตั้งข้อสังเกตกันก็คือทำไมไปตีกอล์ฟกันช่วงนี้
อืม
นะแล้วจริงๆมีปัญหากับพรรคภูมิใจไทยจริงห
ถือว่าเป็นการ
รือจริงๆมีปัญหากับพรรครวมไทยสร้างชาติกันแน่
อืม
นะ